SSP Slide on van.
ส่งงานประตู ฝาท้ายไฟฟ้านะครับของปาเจโร่นะครับ สั่งงานจากรีโมทนะครับ สั่งเปิดสั่งปิดได้นะครับ จากตัวรีโมทนะฮะ อันนี้สั่งปิดนะครับ สั่งหยุดได้นะครับ นะฮะ สั่งหยุดได้สั่งงานที่มือเปิดเดิมได้นะครับ กดเปิดเลยครับ กด ที่มือเปิดหนึ่งครั้งนะครับ ฝาท้ายก็จะเปิดขึ้นมาให้ ก็จะมีปุ่มปิดให้อยู่ด้านหลังนะครับ สั่งหยุดได้เหมือนกันนะครับเพียงกดอีกทีหนึ่งมันจะหยุดนะครับหยุดการทำงานนะครับ ตัวโช้คฝาท้ายจะมีกันชนด้วยนะครับเดี๋ยวลองให้ดูนะครับ เปิดประตูออกมานะครับ มีอะไรมาขวางนะครับ ฝาท้ายก็จะหยุดการทำงานนะครับ ในขณะที่มันหยุดอย่างนี้เราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะเปิดต่อหรือเราจะปิดก็ได้นะครับเดี๋ยวเปิดต่อครับ ก็จะมีกันหนีบนะครับเดี๋ยวลองให้ดูนะครับ ปิดลงมานะครับมีสิ่งกีดขวาง ฝาท้ายก็จะหยุด แล้วก็จะ เปิดให้นะครับ นี่นะฮะ ยังมีสวิตช์สั่งงานให้อยู่ด้านหน้าด้วยนะครับ ฝั่งคนขับนะครับ สวิตช์จะอยู่ตรงนี้นะครับมีไฟหรี่ให้นะครับ ตรงนี้ต้องกดแช่นะครับ 3-5 วินาทีนะครับฝาท้ายถึงจะทำงานนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ